สวัสดีน้องอึ่งอ่างค่ะ มาหลบอยู่ในสวนค่ะ เมื่อคืนลมแรงก็เลยมากวาด ใบไม้ นะคะก็เลยนี่มีตะแกรงเสร็จ มากวาดใบไม้ กลิ้งเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็รู้สึกตกใจว่า ไม้กวาดไปโดนตัวเขาหรือเปล่า น่ารักไหมคะ เขากลิ้งเหมือนเดิมเลย นะนี่มีมดด้วยมดดำเยอะแยะเลยค่ะ ปรากฏว่าเขาคงมาซุกหน้านั่นมีขยับมีขยับ มีขยับ นะเขาน่ารักไหมคะ เป็นในแบบนะเป็นในแบบนะคะนะเดี๋ยวจะไม่มากวน รอบๆนี้ก็เป็นสวนนะคะเราก็ปลูกต้นไม้ไว้ นะเขาก็มาซุกแอบอยู่ น่ารักไหมคะขออนุญาตถ่ายหนูไปเป็นในแบบนางแบบหน่อยนะ อยู่ไปอยู่ไปไม่กวนไม่กวนขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนคิดถึงจ้ะ นี่มาดูนะคะมีมดด้วย เยอะแยะเลย อาหารเขานะคะ เขาก็จะมาอยู่ของเขา นะ อยู่ดีมีความสุขนะจ๊ะจะไปไหนอะ มา ไหนใบไม้ใบนี้มันขวางหนูอะเอาออกก่อนนะ มันขวางหน้าตาน่ารักของหนูอะโอเค ไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วไปแล้วนะ